สวัสดีครับพบกับผมเรน่ากันอีกแล้ว ซึ่งทุกคนน่าจะรอคอยคลิปของผมอยู่ ซึ่งวันนี้ผมตัดสินใจที่จะรวมประวัติหุ่น animatronic ทุกตัวว่ามันเป็นที่มาที่ไปยังไงนะครับผม เริ่มจากตัวละครอย่าง เริ่มจากตัวละครเฟรดดี้นั่นเองนะครับผม เท่าที่ผมนั้น หาข้อมูลมาได้ก็คือ เริ่มจากนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาข้อมูลก่อน เริ่มจากซึ่งเป็น Five Nights เกม Five Nights Freddy นั้นถูกสร้างมาเป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดแบบชี้แล้วคลิกในปี 2014 ที่พัฒนาและเผยแพร่โดยสกอตต์คอตตันผู้ควบคุมเกมไมค์สมิธเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งบอกเลยว่าประวัติมันนี้เดี๋ยวเริ่มจากประวัติเฟรดดี้ก่อน นะอันนี้ผมเริ่มเล่าเรื่องเกมเพื่ออะไรวะเนี่ย มาเข้าสู่ประวัติของเฟรดดี้เลย ประวัติของเฟรดดี้นั้นก็คือเป็นหุ่นที่ทำการแสดงอยู่ที่ร้านเฟรดดี้ฟาสแบร์พิซซ่าซึ่งถูกตั้งโปรแกรมมาให้ร้องเพลง อะไรพวกนั้นแล้วตอนกลางคืนหุ่น animatronic อย่างเฟรดดี้ก็เริ่มทำตัวแปลกๆในคืนที่3หรือไม่ก็คืนที่4คืนที่5ซึ่งหุ่นนั้นเริ่มทำตัวแปลกๆส่วนมีวิญญาณเด็กที่สิงเข้าไปนั้นก็คือชื่อว่ากาเบียซึ่งถูกฆ่าโดยวิลเลียมอาฟตัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าถูกฆ่าแบบไหนนะ ซึ่งบอกเลยว่าเฟรดดี้รูปร่างของเฟรดดี้นั้นจะเป็นแบบนี้ ซึ่งรูปร่างของเฟรดดี้นั้นจะถือไม้และผูกโบสีดำ และมีจมูกสีดำซึ่งสามารถกดแล้วมันก็จะได้ยินเสียงปิ้วๆได้นะและแถม เขายังใส่หมวกด้วย และเขานั้นก็ได้มีคิ้วมีดวงตาซึ่งเขาเป็นหุ่นหมีแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ได้ทำการร่วมการแสดง กับเพื่อนของเขาชื่อว่าบอนนี่กับชิก้า แล้วก็ฟ็อกซี่แต่ฟ็อกซี่นั้นถูกใช้งานอยู่ถูกปิดใช้งานอยู่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติบอนนี่แล้ว ประวัติของบอนนี่หุ่นกระต่ายสีน้ำเงินหรือว่าสีม่วงนั่นเองซึ่งเขานั้นเป็นหุ่นที่คู่กับเฟรดดี้เลยในการทำการแสดงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ซึ่งปกตินะบอนนี่จะยืนอยู่ข้างๆเฟรดดี้แล้วก็ถือกีตาร์ ซึ่งจะทำการแสดงแบบนี้
Is my name, I'm hopping along with floppy ears and a cotton tail. My guitar is blazing, this rabbit's hair raising. Just listen to me wail. Take it, Bunny.
ต่อมาผมจะมาเล่าประวัติของเจ้าชิก้ากันนะครับผม แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เจ้าบอนนี่นั้นถูกสิงโดยเด็กที่ชื่อว่าเจเรมี่นั่นเองนะครับผม กลับมาที่เรื่องของชิก้ากันต่อนะ ซึ่งชิก้านั้นเป็นหุ่นผู้หญิง และถือคัพเค้ก แล้วก็ทำการแสดงกับพวกเฟรดดี้ได้เช่นกัน ซึ่งเธอนั้นเป็นเป็ดหรือว่าไก่ แต่คุณสกอตเขาบอกว่า ชิก้านั้นเป็นไก่ เป็นลูกไก่เจี๊ยบๆฮะ แถมเธอยังจะใส่ผ้ากันเปื้อนที่เขียนว่าเล็บอะไรสักอย่างนะผมดูข้อความไม่ได้ ซึ่งเธอนั้น ชอบกินพิซซ่ามากๆ ส่วนเด็กที่สิงเธอก็คือซูซี่ ซึ่งถูกฆ่าโดยวิลเลียมอัพตันเหมือนเจเรมี่และกาเบียด้วยนะครับผม และแถมเธอยังมีนิสัยที่ชอบไปห้องครัวและไปคุ้ย รื้อของ ซึ่งจะทำให้พนักงานต้องมาทำงานความสะอาดเธออยู่บ่อยๆ ซึ่งเธอจะเลอะมากนะครับผมและสกปรกหนักมากเลยและมีแมลงสาบเคยเข้าไปในตัวเธอด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูประวัติของฟ็อกซี่กันเลยดีกว่า เอาล่ะไหนๆแล้วก็มาถึงตัวเจ้าฟ็อกซี่กันแล้ว ซึ่งเจ้าฟ็อกซี่นั้น พี่แกนะจะมีรูปร่างที่พังหนักมาก โดยถูกสิงหุ่นที่ชื่อ เอ้ย ถูกสิงเด็กที่ตายไปชื่อว่าพริสซึ่งพี่นั้นก็เขาเป็นคนที่ชอบตัวละครอย่างฟ็อกซี่มากเลย แล้วเขาก็ถูกฆ่าโดยวิลเลียมอัพตัน และทีนี้เขาก็ไปสิงอยู่ในหุ่นของเจ้าฟ็อกซี่นั่นเอง ซึ่ง หุ่นฟ็อกซี่นั้นก็ทำงานร่วมกันกับพวกเฟรดดี้ด้วยการร้องเพลง แต่ฟ็อกซี่นั้นต้องหยุดใช้งานไปเพราะว่ามันพังหนักมาก และมีความ อันตรายมากเพราะตะขอมัน ซึ่งมันก็คือโจรสลัดนั่นเอง แต่ทางเจ้าของร้านนั้นบอกว่า เจ้าฟ็อกซี่นั้นไม่ควรที่จะไปร่วมแสดงกับพวกเฟรดดี้โดยเวทีเดียวกัน เขาก็เลยแยกฟ็อกซี่ออกไปจากพวกเฟรดดี้ ซึ่งตอนกลางคืนฟ็อกซี่มันจะวิ่งโคตรไวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดู ต่อมาประวัติของเจ้าโกลเด้นเฟรดดี้เป็นหุ่นที่โหดที่สุด ที่แค้นวิลเลียมอาร์ตันมากที่สุด ซึ่งหุ่นโกลเด้นเฟรดดี้นั้นถูกสิงโดยวิญญาณสองตน หนึ่งก็คือแคสซิดี้ซึ่งเป็นหุ่นที่อยู่ใน ซึ่งเป็นหุ่นเอ้ยไม่ใช่ ซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ในร้านที่ถูกวิลเลียมอัพตันฆ่าโดยการตัดหัวนะ ส่วนอีวานอัพตันนั้นถูกเฟรดแบร์กัดหัวจนเสียชีวิต จนทำให้ เขานั้นก็มาสิงในหุ่นโกลเด้นเฟรดดี้ซึ่งปกติเฟรดแบร์หรือว่าโกลเด้นเฟรดดี้นั้นจะถูกซึ่งครั้งก่อนอะเฟรดแบร์ได้ทำการกัดหัวอีวานจนทำให้เขา มองว่าเฟรดแบร์นั้นอันตรายเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อกลายเป็นโกลเด้นเฟรดดี้นั่นเอง ซึ่งตอนแรกนะครับแคสซิดี้กับอีวานนะเขาก็สนิทกันมาก ยิ่งมาอยู่ในหุ่นตัวเดียวกันอีก แต่รู้สึกว่าอีวานเขาก็ไม่อยากทำร้ายพ่อตัวเอง แต่แคสซิดี้ต้องการจะทำร้าย แต่ตอนจบตอนภาค3อ่ะ วิญญาณของอีวานก็ได้ไปสู่สุคติ แต่แคสซิดี้ก็ยังอยู่นะ เพื่อจะล้างแค้นวิลเลียมอัพตัน หรือว่าสปริงแท็บนั่นเอง ต่อมามาดูหุ่นภาค2ผมเอาแค่เหล่าทอยนะผมไม่ไหวแล้วเสียง เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมอันนี้ ก็คือการแต่งตัวของ Golden Freddy นั้นก็คือมีหมวกสีดำ มีดวงตาซึ่งไม่มีดวงตานั่นเองนะ แล้วเขาจะมีจุดสีขาวไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม น่าจะเป็นดวงตาข้างใน ส่วนเขาก็จะผูกโบเหมือนเฟรดดี้แต่เขาเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาไม่สามารถยืนได้เพราะเขาเป็นหุ่น พวกสปริงล็อกต่อมามาดูหุ่นภาค2กันเลย เริ่มจากตัวแรกอย่างทอยเฟรดดี้ซึ่งเป็นหมีซึ่งเป็นหุ่นหมี คล้ายๆกับเฟรดดี้แต่เขาจะมีเครื่องแต่งกายเพิ่มมาซึ่งถูกสิงโดยเด็กที่ผมยังไม่รู้ชื่ออีกทีนะครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทอยเฟรดดี้ถูกสิงด้วยใครเพราะผมยังไม่รู้แต่เราจะมาดูเครื่องแต่งกายของเขากันก่อน ซึ่งเขาก็จะสวมหมวกเหมือนเฟรดดี้แต่จะมีลายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเหมือนนักมายากลนะครับผม ต่อมาเขาจะมี จุดวงกลมที่แก้มสองข้างของเขาแล้วเขาก็จะถือไม้เหมือนเฟรดดี้กับภาคหนึ่งแล้วเขาก็จะมีกระดุมเพิ่มมา ซึ่งรูปลักษณ์ของเขานั้นจะเป็นหมีอ้วน ที่ชอบกินพิซซ่าเหมือนชิก้าเลยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช่เปล่านะ ซึ่งตัวละครที่ชื่อทอยเฟรดดี้ซึ่งบอกเลยว่าพี่แกนะครับผม ไม่ได้มาทางท่อหรืออะไรเขามาโถงทางเดินฮะเดี๋ยวผมจะเปิดภาพดูตอนที่เขาอยู่โถงทางเดิน แล้วนี่คือภาพทอยเฟรดดี้เวลาอยู่โถงทางเดินซึ่งบอกเลยว่าปกตินะพี่แกจะอยู่ตรงกลางนะถ้ายังไม่เข้ามาใกล้แบบนี้แต่ถ้าเข้ามาใกล้ก็จะเป็นแบบนี้ได้ครับเวลาเล่นเกมก็อาจจะตกใจนิดนึง ซึ่งบอกเลยว่าเวลา jump scare นี่ก็แบบอ้าปากนะครับผมลืมให้ jump scare แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับผมแต่เสียงก็ไม่มี ต่อมาเรามาดูทอยบอนนี่กันเลย ซึ่งบอกเลยว่าทอยบอนนี่นั้นน่าจะถูกสิงโดยเด็กผู้ชายนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าหน้าตาของพี่แกนั้นก็จะเหมือนกับทอยเฟรดดี้เป๊ะๆเลยแล้วก็เหมือนกับบอนนี่ภาคหนึ่งแต่แค่ตัวเขานั้นจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีจุดสีแดงสองข้างที่แก้มเขาแล้วเขาก็จะมีกลากตรงนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าบอนนี่ปกติทอยบอนนี่ปกติมันมีไหมแต่เขาก็จะผูกโบ สีแดงเหมือนภาคหนึ่งเลยครับผม แต่เขานั้นมีดวงตาที่เบิกกว้างเวลา jump scare แต่ดูออกดีมันก็น่ารักอยู่นะโอเคนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าพี่แก jump scare โหดมากถ้าเห็นอะไรแบบคือ jump scare นะคือจะพุ่งใส่หน้าเลยแต่ผม ให้ไปดูกันเองแล้วกันต่อมาเรามาดูทอยชิก้ากันเลยดีกว่า ซึ่งบอกเลยว่าทอยชิก้านะครับผมน้องแกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งมีจุดสีแดงเอ้ยจุดสีชมพูสองข้างนะครับผมที่แก้มของน้องเขานั่นเองซึ่งบอกเลยว่าปากนั้น ก็เหมือนกับชิก้าภาคหนึ่งแต่มันมีตอนถอดด้วยนะซึ่ง ซึ่งปกตินะ ภาคชิก้าภาคหนึ่งมันไม่ได้จะเขียนภาพแบบนี้ แต่ภาคสองเขาจะเขียนว่าเล็บปาร์ตี้นะครับผม ส่วนทอยชิก้าก็จะมีคัพเค้กใหม่ด้วยนะครับผม ไม่เหมือนกับภาคหนึ่งนะครับผม ซึ่งรูปร่างมันก็เป็นเหมือนเหล่า toy จริงๆ เหมือนของเล่นจริงๆนะ toy แปลว่าของเล่นนะครับผม ซึ่งถูกสิงโดยเด็กที่ชื่ออะไรสักอย่างนึงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าใครรู้ก็ช่วยมาบอกด้วยนะสำหรับคุณเหล่าทอยนะครับ ต่อมา เรามาดูตอนที่ทอยชิก้าถอดปากกันเลยดีกว่า แล้วนี่คือตอนถอดปากของทอยชิก้าก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่มุมมันมืดนะ เพราะว่าผมเอามาจากช่อง <laughs> ข้างล่างนี้นะครับผมก็คือเป็นfnaf Window Time ภาค2นะครับผมแล้วก็เจอวิทเทเลชิก้าแต่วิทเทเลชิก้าไม่เกี่ยวฮะ อ่ะเดี๋ยวผมอย่างนี้ผมเอาวิทเทเลด้วยดีกว่า ผมว่าผมคอแห้งตายก่อนนะซึ่งบอกเลยว่า ก็เหมือนแบบพวก Golden Freddy เลยก็คือ เธอนั้นจะมีดวงตาสีดำที่ซ่อนอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีจุดสองจุดอยู่ในตาของเธอ และแถมปากของเธอนั้นจะหายไปและจะเห็นปากของเอนโดอย่างชัดเจนนะครับผมต่อมาเรามาดูแมงเกิลกันเลย อ่ะ ต่อมานี่คือแมงเกิลซึ่งบอกเลยว่าสภาพยับเยินมากๆนะครับผมนี่ ซึ่งเธอเป็นเพศหญิงนั่นเองนะ ซึ่งเธอสามารถปีนหลังคาได้และปีนทุกอย่างได้เลย และนี่คือหัวเอนโดของแมงเกิลแต่เราต้องไปอยู่ท่ายืนนะสามารถบอกทุกอย่างได้เวลาแมงเกิลยืนนะครับผม ไปดูท่ายืนกันเลย แล้วนี่คือท่ายืนซึ่งบอกเลยสภาพยับเยินอย่างมากนะครับผม ซึ่งที่สาเหตุอะไรก็ น่าจะโดนชิก้าไปฟันมั้งเพราะว่าผมเคยฟังมาอยู่ ช่องหนึ่งก็คือช่อง S Candy ตามไปดูกันได้นะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมุกกวนๆหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ความพิเศษของแมงเกิลก็คือสามารถปีนหลังคาและสามารถปีนกำแพงได้นะครับผม ซึ่งบอกว่าแมงเกิลนั้น เคยสร้าง แบบ เหตุการณ์หนึ่งไว้อะก็คือไปได้ทำการไปกัดยาม ซึ่งชื่อว่าเจเรมี่นั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้ไปกัดยามแล้วครับผมจนเสียชีวิตที่หัวเลยนั่นเอง ส่วนเอนโดก็มองไปนะ ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นเอนโดที่มาจากไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่า ดวงตาของแมงเกิลนั้นหายไปข้างนึงก็คือข้างนี้ น่าจะอยู่ที่เอนโดฝั่งนี้นะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าการแต่งตัวของแมงเกิลนั้น ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เละหมดเลย แต่ผมอยากจะบอกให้ว่าผมจะเอาแค่หน้าพอแล้วกันที่กับการแต่งตัว ซึ่งก็เหมือนเหล่าทอยนะครับผม ซึ่งเธอเป็นเพศหญิงนั่นเอง ผมก็ย้ำไปแล้ว โอเค ซึ่งบอกเลยว่าเธอจะมีจุดสีแดง สองข้างที่แก้มของเธอนะครับผม แล้วก็ยังจะทาลิปอีกด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นแฟนฟ็อกซี่มั้งนะครับผม แล้วก็เธอจะผูกโบตรงนี้ด้วยผมเพิ่งเห็น แล้วก็มันจะโอ้โหขานี่มีสามขานะ ถ้าใครลองนับดูนะ นี่คือหนึ่ง สอง สาม สามขา โอ้โห มหัศจรรย์กว่าตัวอื่นเลยอ่ะต่อมาเรามาดูวิทเลตเฟรดดี้กันเลยแล้วกัน มาแล้ววิทเลตเฟรดดี้ซึ่งบอกเลยว่ามันอ้วนกว่าเฟรดดี้ภาคหนึ่งแต่ก็มีความเสียหายหนักมากด้วยการมีรูโบหลายแห่งนั่นเองไม่ว่าจะเป็นขานะครับไม่ต้องไปสนใจบอลลูนบอยเดี๋ยวผมค่อยเอาทีหลัง ซึ่งบอกเลยว่า ดวงตาของเฟรดดี้นั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นรอยพังแล้วก็ มีการ กว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ซึ่งเฟรดดี้ก็ยังผูกโบเหมือนเดิมแต่ผมสังเกตจุดผิดอยู่จุดหนึ่งก็คือ กระดุมนั่นเอง ซึ่งปกติภาคเฟรดดี้ภาคหนึ่งนะครับผมจะไม่มีถ้าใครย้อนกลับไปก็ได้แต่ถึงแม้เฟรดดี้อาจจะไม่ทำการแสดงแล้วแต่ ยังถือไม้อยู่ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของเฟรดดี้นั่นเองเพราะว่าเป็นนักร้องแต่ถึงแม้อาจจะไม่ได้ถือไม้แล้วก็ เฮ้ยอาจจะไม่ได้ทำการแสดงแล้วก็ เขาก็ยังถือไม้อยู่ โอเคไปต่อตัวละครอย่างวิทเลตบอนนี่เลยดีกว่า ซึ่งบอกเลยว่าวิทเลตบอนนี่นี้คือเป็นหุ่นวิทเลตที่ยับเยินที่สุดเลยนะก็คือ น่าจะหายไปนะครับผมและแถมแขนข้างขวาก็จะหายไปด้วย ซึ่งบอกเลยว่าหายหลายจุดมากแล้วก็มีรอยพังตาม น้ำและ ตามไปตามมาต่อมามือวิทเลตบอนนี่ก็หาย ซึ่งบอกเลยว่า ซึ่งจริงๆเท้าเขาก็หายแล้วครับผมแต่เอามาไม่ได้แล้วก็ผมก็เจอจุดผิดอีกแล้วนะครับผมก็คือ ตรงนี้มันไปไม่ได้ง่ายแต่โบก็ยังเหมือนเดิมนะโบตรงเนี้ยอะนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า ลูกตาข้างในเขานั้นมันโคตรสยองเลยซึ่งเขาก็ยังเป็นกระต่ายเหมือนเดิมแล้วเขาก็ไม่ได้ทำการแสดงแล้วด้วยเพราะพังขนาดนี้เหมือนวิทเลตเฟรดดี้แต่ไม่ได้ถือกีตาร์แล้วเพราะว่าแขนขาดไปแล้ว อ่ะไปดูวิทเลตชิก้ากันเลยเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมลืม ก็คือเด็กทุกคนนะครับผมยังวิญญาณเหมือนเดิมนะสำหรับหุ่นวิทเลตบอลคือหุ่นรุ่นเก่าจากภาคหนึ่ง ไปดูวิทเลตชิก้ากันเลย ซึ่งบอกเลยว่าวิทเลตชิก้านี่เป็นหุ่นที่ยับเยินไม่แพ้กับวิทเลตบอนนี่เลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเธอนั้นปากฉีกนะครับผม ไม่เหมือนกับชิก้าภาคหนึ่งนะครับผมและแถมของแขนของเธอนั้นก็จะหายไปด้วยนะครับเหลือแค่สายไฟแต่มันเป็นฉากมืดนะผมว่าให้แล้วกันเกมมันจะเป็นสายไฟแบบนี้ฮะ เหมือนเชียร์ลีดเดอร์ครับผม แล้วก็ตรงไอเสื้อผ้ากันเปื้อนตรงเนี้ยน่าจะเขียนเหมือนเดิมนะว่า เล็บอีทอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คิ้วเธอหายครับ คิ้วตรงเนี้ยหายไปเดี๋ยวผมจะเติมให้เองนี่ไง บ้าหรือเปล่า เติมใหม่ให้เล่นแล้วแหละ สวย <laughs> โอเค ซึ่งเด็กก็ที่สิงก็คือซูซี่แหละเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมมันดูง่ายจังให้วิทเลต อ่ะต่อมามาดูวิทเลตฟ็อกซี่กันเลย ซึ่งบอกเลยว่าวิทเลตฟ็อกซี่นั้นก็พังเยอะเหมือนกันนะครับผมด้วยการรู้สึกว่า หัวตรงเนี้ยของวิทเลตฟ็อกซี่นั้นแตกหายไปแล้วก็เห็นหุ่นเอนโดรนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าตาข้างเนี่ยของ ของ Withered Foxy อ่ะก็คาดเหมือนเดิมนะครับผมแต่มันมีเงามืดปิดไว้อยู่ ซึ่งบอกเลยว่าเด็กสิงก็เหมือนเดิมซึ่งบอกเลยการแต่งกายก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ด้วยการมันจะมีรอยผุพังนิดนึงเช่นตรงนี้ตรงนี้ แต่จริงๆไอ้ที่มืดๆนี่คือไม่ใช่นะเขาไม่ได้พังแต่มันเป็นรอยเงา ซึ่งบอกเลยว่า Withered Foxy ก็คือ Foxy รุ่นเก่า ยังมีตะขอเหมือนเดิมแต่รอบนี้พี่แกไม่วิ่งแล้วแต่พี่แกกระโดดแทนเดี๋ยวพาไปดูตอนที่ jump scare ดีกว่า ต่อมาคือ Balloon Boy ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเด็กที่เก็บไฟฉายจากเกมภาค2 Five Nights at Freddy's ภาค 2 นั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าการแต่งตัวของ Balloon Boy ซึ่งไม่มีในภาคหนึ่งนะครับเขาเพิ่งมาสร้างเป็นหุ่นเหลาทอยนั่นเอง ซึ่งผมจะพาไปดูการแต่งตัว อันแรกก็ ซึ่งบอกเลยว่า Balloon Boy นั้นจะถือบอลลูนก็สมชื่อแหละหรือว่าลูกโป่งนั่นเองที่บ้านเราเรียก ต่อมาเขาก็จะถือป้ายบอลลูนอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเด็กนะครับผมแล้วก็อ้วนๆนะครับผม และแถมเขายังจะมีกระดุมตรงนี้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นกระดุมเหมือนทำตัวเหมือนเด็กนะครับผม ซึ่งเขาเป็นหุ่น animatronic ที่ถูกผลิตขึ้นมา ให้เอาบอลลูนแต่ดันไปเอาไฟฉายของยามาแทนซึ่งการแต่งตัวนั้นเขาจะ มีวงกลมสีแดงข้างๆของแก้มเขานั่นเองนะครับผมและแถมดวงตาแต่เขาไม่มีคิ้วนั่นเองนะครับผมคิ้วตรงนี้หายไป แล้วก็ยังจะมีใบพัดบนหัวตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ในตรงนี้ นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าการแต่งตัวของเขานั้นก็เป็นการ แดง แดง แดงแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินอะไรพวกนั้นนะสลับกันไปส่วนกางเกง ของเขาก็คือสีน้ำเงินรองเท้าเขาก็คือสีน้ำตาล นั่นเองนะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยก็คือ The Puppet นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า Puppet นั้นจะต้องไขรางหรือว่ากล่องดนตรีนั่นเองแต่ถ้าไม่ไขนั้นจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าการแต่งตัวของ Puppet นั่นเองนะครับผม จะมีใบหน้าที่ก็คือหน้ากากแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง Puppet ก็ได้ใส่ไว้จริงๆนะครับผม เด็กที่เข้าไปสิงในหุ่น Puppet ชื่อว่าชาร์ลอตเอมิลี่เป็นลูกของเฮนรี่เอมิลี่นั่นเองนะครับผมแถมเธออย่าง Puppet นะครับผมจะอยู่ในกล่องดนตรีซึ่งวงกลมสีแดง จะอยู่ข้างแก้มของเธอ แถมเธอยังจะมี รอยน้ำตาแต่ไม่รู้ใช่น้ำตาเปล่าซึ่งเป็นสีม่วงนะครับผมส่วนเธอก็ทาลิปมาด้วยเป็นสีแดงนะครับผม และเธอยังมีกระดุมอยู่3เม็ด นั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าแขนของเธอเป็นลาย ดำดำขาวดำขาวสลับกันไปนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นหุ่นเชิดนั่นเองไม่ใช่หุ่น animatronic นะครับผม ซึ่งไว้รักษาความปลอดภัยในร้านนะครับผม ซึ่งคล้ายๆกับ Golden Freddy เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู Withered Golden Freddy กันเลย ซึ่งบอกเลยว่า Withered Golden Freddy ก็จะเหมือนกับ Golden Freddy ภาคก่อนเลยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า Golden Freddy จะคล้ายๆกับ Withered Freddy นั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาก็จะถือไมค์เหมือนกับ Withered Freddy แถมหมวกก็เหมือนกัน แต่หูของเขาจะหายไปข้างนึงเดี๋ยวผมหาภาพชัดๆก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็น ซึ่งบอกเลยว่าแต่จริงๆนะผมไม่สามารถหาภาพที่ชัดกว่านี้ ซึ่งบอกเลยว่าหูของเธอก็หายไปจริงๆนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ย เวลาอยู่โถงทางเดินในเกมภาค2เราก็จะเห็นเธอแบบนี้ แต่ห้ามฉายไฟไปอีกรอบนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนแบบนี้ ซึ่งเธอได้ถอดหัวมานะครับ แล้วก็จะทำกับเราแบบนี้เลย จบไหมล่ะ อ่ะ ต่อมาผมจะพาไปดูตัวละครสุดท้ายก็คือสปริงแท็บผมไม่รวมพวกแฟนทอมนะครับ เพราะผมไม่ไหวแล้ว ไปดูสปริงแท็บกันเลย และนี่คือสปริงแท็บซึ่งบอกเลยว่า มันเป็นร่างของวิลเลียมอัฟตันซึ่งมีเนื้อของวิลเลียมอัฟตันอยู่นี้ ซึ่งบอกเลยว่าสยองมากๆ ซึ่งพี่แกนั้นอยู่ใน ภาค3ของ Five Nights at Freddy's เอง ซึ่งความติดตัวของพี่ก็แกก็คือ I always come back แปลว่าฉันกลับมาเสมอ ซึ่งบอกเลยว่ากลับมาเสมอจริงนะ ภาค 9 ยังกลับมาเลยเป็น Burn Trap ส่วนภาคที่ 6 นั้นก็กลายเป็น Scrap Trap โอ้โห พี่แกนี่ถึกทนจริงๆเนาะ แต่แคสซิดี้ก็ยัง ฮึดสู้อยู่เหมือนเดิมนะ นั่งข้างกันด้วยนะ แต่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ภาพจริงหรอก ผมไปเอามาจากช่อง YouTube มาหนึ่ง แจกไว้ตรงนี้นะ ไปดูกันได้นะ เฮ้ยไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าวิลเลียมอาฟตันมันติดอยู่ในชุด สปริงบอนนี่ยังไง ซึ่งบอกเลยครั้งก่อนนะเขาเรียกว่าชุดสปริงบอนนี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูนะว่าเป็นยังไงชุดสปริงบอนนี่ นี่ครั้งก่อนเขาชุดสปริงบอนนี่มันดูสะอาดมากและยังไม่มีเนื้อของวิลเลียมอาฟตันเข้าไปข้างในที แต่หลังจากที่วิลเลียมอาฟตันโดนสปริงล็อก มันจะเป็นแบบนี้ และนี่คือความทุกข์ทรมานของวิลเลียมอาฟตัน และนี่คือวิญญาณเด็กนะที่ออกมาไล่ล่า แล้วก็ตายไปอย่างช้าๆ แล้วก็เลือดไหลออกมา และนี่แหละคือต้นกำเนิดของสปริงแท็บ จะบอกเลยว่าพี่แกจ้องสยองมานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงในเกมภาค3ของพวกเฟรดดี้นะ พี่แกจ้องสยองมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูไง แล้วใครมัน มาขี่รถแถวนี้วะเนี่ย อ่ะ พาไปดูกันก่อน อ่ะ สยองไหม แต่ยังมีอีกภาพหนึ่งว่าเวลาพี่แกจ้องแบบนี้จ้องแบบ เห็นนะ <laughs> เห็นนะ เหมือนจีแมนเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งซึ่งอยู่ตรงประตูนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า อันนี้ก็ไม่รู้จะสยองไหมนะ ซึ่งแอบอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยเลย ซึ่งบอกเลยว่า โอ้ my god วิลเลียม แกจะแอบอะไรเนี่ยขนาดนั้นฮะสปริงแท็บสปริงแท็บก็คือวิลเลียมนั่นแหละ แต่ผมจะเรียกสองชื่อนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้แหละนะครับผมแล้วอะไรข้างบนเนี้ย โอ๊ยคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บาย